สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าหลังจากที่เราไลฟ์สดไปแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้างหลังจากลงนะครับ เขาจะแจ้งอะไรมา แล้วเราจะได้อะไรจากการไลฟ์ครั้งนี้บ้าง ไปดูกันครับ ทุกท่านครับเมื่อเราลงไลฟ์แล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยนเวลาที่เราจะต้องไม่ให้หมดเวลาไปอ่ะนะครับ ไม่ใช่ สามสิบ วันนะครับ เราเห็น สามสิบ วันใช่ไหม เราไม่ต้อง สามสิบ วันเลยครับ เราแตะเข้าไปที่ลูกศรเลยครับ แตะเข้าไปครับ ตรงที่คำว่า สามสิบ วันนี่แหละ แตะเข้าไปครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนนะครับ เขามีให้เปลี่ยนก็คือ เก็บไว้ สามสิบ วันนะครับ หก หก เดือน หรือเอาไม่ลบตลอดไป ให้เราเลือกคำว่าไม่ลบตลอดไปนะครับ ก่อนที่เราจะโพสต์คลิปนะฮะ แล้วเราก็จะได้ตรงนี้ครับ โพสต์เลยนะครับ ทีนี้พอโพสต์เสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะขึ้นหน้านี้มา ก็คือเขาจะบอกว่าเราจะให้เป็นคลิป Reels ด้วยได้ไหม ให้เราสร้าง Reels ไปด้วยเลยนะครับ เวลาที่เราขึ้นไลฟ์แต่ละทีเนี่ย เราจะได้อะไรครับ เราจะได้ สาม อย่าง หนึ่ง จะได้ story สอง จะได้คลิป Reels และ สาม จะได้คลิปยาวนะครับ หลังจากลงไลฟ์นะครับ เรากดสร้าง Reels ไปเลยครับ แล้วระบบก็จะสร้างให้เองนะครับ อ้าว ไม่ไป กดใหม่ เออ ไปแล้วนะครับ อันนี้คือพอมาถึงหน้านี้ปุ๊บนะครับ ในการสร้าง Reels เราก็ต้องกดคำว่าถัดไปเลยครับ แล้วสองคลิปนี้เขาจะไปเชื่อมโยงกันนะครับ นะ ในคลิปนี้กับคลิปนู้นนะครับ เขาจะเชื่อมโยงกันนะ ฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องใส่คำอธิบายเข้าไปครับ นะ อธิบายอะไร คำอธิบายก็คือ สตรีมครั้งที่สาม ครั้งที่สาม อ่ะ ก็ใส่อย่างนี้เสร็จนะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะ แล้วก็แตะคำว่าแชร์เลยครับ เนี่ยแชร์เลย แล้วก็จะกลายไปเป็นคลิป Reels นะฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะกลายไปเป็นสตอรี่ อีกอันนึงก็จะกลายเป็นคลิปยาวนั่นเองนะครับ ใครว่าอันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณนะครับ